สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เปื่อยนุ่มรวดเร็วภายใน 15 นาที ในหม้ออัดแรงดัน ประหยัดทั้งแก๊สและเวลา ได้น้ำซุปใสแจ๋ว รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ วิธีนี้รวดเร็วทันใจอร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะเริ่มจากการเตรียมหมูสามชั้น 1 เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็หน่อไม้ 1 หัวนะคะ แล้วเจ๊ปานก็จะใช้หม้ออัดแรงดันใบนี้ค่ะสำหรับนำมาต้มจืด ใช้เวลาในการต้มน้อยมากเลยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นจากหมูสามชั้นก่อนเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมหน่อไม้กันค่ะ เจ๊ปานหั่นหน่อไม้ตรงกลางของเปลือกเลยนะคะ เราก็จะได้หน่อไม้ที่จะแกะออกมาได้ง่ายๆข้างในค่ะ หั่นเป็นรอยที่เปลือกก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ ใช้มีดคมๆ ค่อยๆหั่นหน่อไม้ให้เป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ ถ้าบางได้ก็จะอร่อยค่ะ ความบางแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะคะ หั่นเพลินๆไปจนหมดหัวเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมหม้ออัดแรงดันนะคะ เราจะนำทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อ เริ่มจากหน่อไม้ที่หั่นเสร็จแล้ว หมูสามชั้น ใส่เห็ดหอมหน่อยนะคะ เพิ่มความอร่อย ใส่น้ำลงไปประมาณ1 ลิตรครึ่งค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสปรุงรส ซอสถั่วเหลืองนั่นเองนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ เพื่อนๆจะใส่ผงปรุงรสอย่างอื่นก็ได้นะคะ เจ๊ปานเป็นคนที่ปรุงน้อยมากเลยค่ะ ชอบความอร่อยของรสชาติธรรมชาติของน้ำซุปค่ะ สุดท้ายนะคะ เหยาะพริกไทยลงไปหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เขาจะมีร่องที่จะให้ตรงล็อกกันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัว V แบบนี้ค่ะ เราก็วางให้ตรงล็อก แล้วหม้อก็จะล็อกอัตโนมัติเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาที่ต้มไม่ต้องกังวลนะคะ น้ำก็จะไม่ออกมา แล้วก็เราจะเลื่อนไปที่ต้มผักเลยค่ะ จะมีปุ่มสีแดงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปตั้งเตาแก๊ส เปิดไฟแรงๆนะคะ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 15 นาที ปรับไปที่ปุ่มไอน้ำให้ควันออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดออกมาได้ค่ะ เท่านี้ก็จะได้ต้มจืดหน่อไม้หมูสามชั้นที่เปื่อยนุ่ม พร้อมจะทานแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียเวลาต้มนาน เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าสดร้อนๆอร่อยมาก ได้น้ำซุปหวานๆ และวิธีนี้ไม่ต้องกลัวน้ำซุปจะขม หรือว่าเนื้อหน่อไม้จะขมเลยนะคะ การอัดแรงดันแบบนี้จะทำให้รสชาติของต้มจืดอร่อยและกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานต้มจืดซุปหน่อไม้หมูสามชั้นก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ